บ่แม่นเรื่องบ่เนาะ
หน้าหน้าตาแบบใด้วะ
โอ หน้าตาผู้ร้ายนะ
โอ้แม่นบ่บ่บอย
เขาบ่มักเรา
แม่นบ่ มัน
หน้าตาผู้ร้ายบ่นี่นะ
แม่น
บ่
โอ้
บ่คือแท้หน้าตาผู้ให้
<laughs>
เลยเลยพี่น้องเนาะที่ผ่านมาผู้บ่าวทางบ้านเฮานี่ก็ผมมีคนเข้ามาทักมาลมเนาะ
โดย
เป็นยันเจ้านอนหน้าหลายก็ไปจ้ะ
อันนั้นอาจจะแม่นก็ได้เดะมันนอนแต่นาเนาะ
บ่ โอ้
คนนอนนาประจำเลยบ่นี่
แม่นนอนนา
อยู่แต่ไร่แต่นา
แม่น
เพราะว่า
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ บ้านโคกเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวบอยก็ มีโอกาสเข้ามาหาสาวน้ำพลพี่น้องเลย หรือว่าเป็นสาวแม่ฮ้างบ่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดใจหรือว่าจังใดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นเช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันกับสาวน้ำผลเลยเนาะกับบ่ซักซ่าเสียเวลาพี่น้องเลยเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับสาว น้ำผล โอเคพี่น้องเลย
เออ
ฮอดมาถึง
นี่พ่อแม่พี่น้อง
เนาะก่อนอื่นก็ขออ่ะขอสบายดีเนาะสบาย
อ๋อสบายดี
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
แต่เฮาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย
ยังบ่ทันรู้ชื่อเสียงของนามซ้ำ
ถามชื่อเพิ่นแน่
ชื่อจังไดเนาะเนาะ
ชื่อน้ำฝนชื่อเล่นชื่อลิน
โอ
อืม้
น้ำฝน
น้องน้ำฝน
น้องน้ำฝนเนาะ
โดย
ชื่อลิ้นจังไดก็
ลิน
ลิ้น
โอ้
แม่น
น้องลิน
อายุจักปีเลย
โด
<laughs>
ล่ะ
ยโดยโดย
อีกสี่เดือนก็สิบเก้าปีเต็ม
อืม
เดือนเก้าปี
เก้า
เออ
แปด
สาวลินชื่อคือคนจีน
อ่าแปดเดือน ตอนนี้เนาะ
แปดปีปลายปลาย
แม่นแปดเดือน
เลยไปแล้ว
แม่นปลายปลายเนาะ
<laughs> แม่น
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ชื่อน้ำฝนเนาะชื่อก็
ถือว่า
เออ
งามน้ำก็คล่อง
เป็น เป็นสาวโสดเนาะ
อืม โดย
อืม มามื้อนี้เปิดใจบ่หรือว่าจังได
เปิดใจนะหาคน้โอ้ลมคนคุยอะหาคนฮักซั้นซะ
โอ เอาหาคนโอลมาคนคุย
หักเลยเนาะ
แม่น
ผู้บ่าวแถวบ้านนี่บ่มีบ่แบบว่า
อืมบ่มีเดะ
เมื่อก่อนน่ะโอ
หน้าตาจั่งซี้โอ้บ่มีผู้มัก
้ อื
แม่นบ่แม่นเรื่องบ่เนาะ
ม
โอ
หน้าหน้าตาแบบใด้วะ
หน้าตาผู้ร้ายนะ
โอ้ แม่นบ่บ่บอย
เขาบ่มักเรา
แม่นบ่ มัน
หน้าตาผู้ร้ายบ่นี่นะ
แม่น
บ่
โอ้
บ่คือแท้หน้าตาผู้ให้
<laughs>
เลยเลยพี่น้องเนาะที่ผ่านมาผู้บ่าวทางบ้านเฮานี่ก็ผมมีคนเข้ามาทักมาลมเนาะ
โดย
เป็นยันเจ้านอนหน้าหลายก็ไปจ้ะ
อันนั้นอาจจะแม่นก็ได้เดะมันนอนแต่นาเนาะ
บ่ โอ้
คนนอนนาประจำเลยบ่นี่
แม่นนอนนา
อยู่แต่ไร่แต่นา
แม่น
เพราะว่านาเพิ่นก็ใกล้บ้านนี่เนาะ
เลยเลยพี่น้องเอ้ย
คือว่าในนาเพิ่นก็ไปซ้ำว่าเฮือนได้อันนี้เนาะ
แม่น เข้มมาก
เป็นไฟเป็น น้ำไฟก็น้ำไหลไฟสะดวกว่าง่ายก็ได้
อืม
แม่น
บ่แม่นน้ำไหลไฟสว่าง
<laughs>
เลยเลยขออนุญาตนำน้องคืออยู่นำกันในครอบครัวนี่หลายคนบ่
ตอนนี้อยู่นำกันทั้งเบิดเจ็ดคน
โอ
อืม
แม่น
้
ถือว่าหลายพอสมควร
กันทั้งเบิดมีเจ็ดคน
แม่น
มีพี่น้องจากคน
คือว่า
มีอ้ายสามคนแล้วก็เอื้อยสามคน
อืมเจ้าเป็นลูกสาวลา
แม่นลูกสาวหล้า
โอ้
มาคลิปนี้ก็
มูลมังหลายกว่าเพื่อนนะพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เจอลูกสาวหลายแล้วเนาะ
แม่น
ลูกสาวหลานี่มูลขอนเนาะบ่าวบอย
แม่น
เลยเลยอืมคือเป็นลูกสาวหลาเนาะ
โดย
ขออนุญาตนำคือยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อบ่คือบ่ได้
ยังบ่เคยแต่งงานแต่ว่าเคยหมั้นมาแล้วเทื่อหนึ่ง
อืม
โอ้ คือว่าเคยเคยหมั้นมาแล้วเนาะ
โดย
คือว่าขออนุญาตนำเธอว่าเป็นสาวโสดเทื่อที่สองบ่หรือว่าใด
แม่น โสดเทื่อที่สอง
โอ
สาวรอบสอง้
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันว่าแบบภาษาบ้านเฮาก็แบบตามในห้างน้อยสิบ่
แม่นแม่น
เอิ้นว่าในห้างน้อยเนาะแบบว่าหมั้นไว้แล้วแต่บ่ได้แต่งนี่เนาะ
ห่างหน่อย
อื
โดย
หมั้นแล้วบ่ได้แต่ง
ม เพราะสาเหตุอย่างอย่างน้องถึงไม่ได้แต่งหรือว่า
คือว่า
อืม
ขอโทษด้วยที่ถาม
<laughs> บ่เป็นหยังถามได้
บอกได้ปะ
ก็คือเราบ่เข้าใจกันเนาะ อา
โอ
หลักๆเลยคือบ่เข้าใจกัน
อืม
คุยกันบ่ลงตัวก็เลย
อืม
เออ ต่างคนต่างไปซะจั่งซี้
อ
คบกันืมาจักเดือนแล้วน่ะ
ม
สามปี
โอ
โอ้
ก็โดนพอสมควรอยู่เลย
ก็โดนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนสุดท้ายมันบอกเข้าใจกันแบบว่าคุยกันบ่ลงโตนั่นแหละเนาะ
แม่น
แบบว่าผู้บ่าวแถวบ้านบ่หรือว่าแนวไหน
คนบ้านเดียวกัน
เอา
คือว่าว่าบ่เข้าใจกันชีวิตคู่ก็เลยแยกทาง
แม
อืม่
น
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยคือปัจจุบันนี้ก็ขาดกันเรียบร้อยบ่คือบ่ได้
แม่น ต่างคนต่าง้ไปขาดกันเรียบร้อย
โอ ต่างคนต่างไป
อืมต่างคนหาหาไผหามันได้
แม่น
อืมใครอยากได้ก็เอาพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเช่ากันมาหรือว่า ขาดกันมานี่ดุนนะบ่
ช่วงเกี่ยวข้าวเลย
อื
แม่น
ม
ประมาณเดือนสองเดือนนะเนาะ
ช่วงนี้เขาก็ สองเดือนเนาะสองเดือนกว่า
อืม แม่น โดนอยู่สำหรับน้องเดะ
อืมก็เปิดใจเพราะทุกวันนี่ก็อยากได้คนมาคุยคนใหม่
แม่นเอาแบบคนโอ้ลมเข้าใจเราแบบคุยศึกษากันไปจั่งซี้แหม
อ๋อ อ๋อถ้าเอาอายุประมาณไหน
อันนี้ก็ยังบอกบ่ได้เดะ ต้องขอโอ้ลมก่อนนะ
อ๋อสเปคมีบ่ล่ะแบบสเปค
บ่เดะ
บ่สเปคก็บ่มีแบบใด
แบบคุยแบบใดก็ได้
ตามข่าว
ก็ได้
โอ้ แนวใดก็ได้ ตัวน้องก็บ่ได้งามเดะเนาะ
อ๋อ
เลือกบ่ได้ดอก
เนาะ
แนวใดก็ได้พี่น้องเอ้ยแบบตัววีนี่พอไหวอยู่บ่
<laughs> บ่ได้
อ่านบ่อย
ขอบมาก็จับไก่ในคอกหรือว่าจะไหน
หาว่าหยอกน้องเพิ่นซื่อ
ก็มาเว้าก็บ่ได้หัวเนาะบ่บ่อยเนาะ
เนาะโอ้รวมกันเนาะอ่า
แม่นแม่นแม่น
เฮฮา ทั้งหนุ่มก็อารมณ์ดีเนาะ
มีให้มีสีสันจักหน่อยหนึ่งในคลิปพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เว้าให้น้องเพิ่นยิ้มแด่
เออ
แม่นน้องเพิ่นเครียดหลายแล้ว
<laughs>
น้องเราก็ยิ้มตลอด
เออ
เออพี่น้องเอ้ยแต่มีแต่ถามถามเรื่องส่วนตัวให้เครียดได้
คือแต่ละมื้อแต่เว้นนี่ก็อันนั้นบ่แต่ละมื้อแต่เว้นนี่ก็เฮ็ดหยังคุมื้อนี่
อยู่สวนนี่ล่ะอือ
เออเฮ็ดสวนปลูกสาลีนี่บ่
อืม
แม่น บักโม สาลี บักแตง ผักอิหยังแบบนี้
อืม
นี่เป็นของคนเดียวบ่เนาะคือเฮ็ดร่วมกันบ่คือแบบ
เบิด เบิดซุคนเลยช่วยกันเฮ็ด
เฮ็ดในครอบครัวว่าซั่นซะเนาะ
เฮ็ดนำกันเนาะ
แม่น
มันหลายแล้วก็ไปขาย
แม่น หลายเอาไปขายกินนำ
อืม อื
คือว่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นสินค้าเลยบ่นี่
ม
อ้าว ว่าซั้นก็ได้แหละเพราะว่าส่วนหลายก็เอาไปขาย
โอ้
อื
ตลอดเดะ
ม
พอมีรายได้เข้ามาในครอบครัวว่าซั่นซะเนาะ
แม่น พอได้ซื้อ อั่น ปลาแดกแป้งนัวซะเออ
อื มแบบเจ้าหาไปขายว่าหรือว่าใช้รถไป
อุ๊ย
ส่วนหลาย
ให้แม่เอาไปขายตลาดนัด อยู่ไสล้อเนี่ยไป
อืม อ๋อเจ้าเคยบ่เอาไปขายคือขึ้นน้ำแม่
อืม ก็ส่วนหลายให้แม่เอาไปขาย แต่บางเทื่อก็ไปยืนเฝ้าขายเปลี่ยนให้เพิ่นไปซื้อนั่นนี่
โอ้ อ๋อ
บ่ได้มานี่แบ่งครึ่งกับน้องบ่นี่
อู้ บ่ ส่วนหลายก็
เออดูสิก็เป็นไปค้าช่วยเพิ่นแหล้วน้องเนาะ
อืม
แม่น
ถ้าอ้ายคิดว่านี่คันน้องไปขายน้ำนี่น่าจะขายดี
อือ เป็นหยังคือว่าแนวนั้น
เนาะเพราะว่าส่วนหลายก็บางเทื่อมี
ลูกค้านมๆว่า
หนุ่มๆ เนาะอ่าลูกค้าเพิ่นหนุ่มๆเข้ามาเห็นก็มาอุดหนุนซอยแม่ค้าก่อน
อืม
เอ้
แม่น
บางเทื่อ
ย
เจอผู้สาวอารมณ์ดีแน่
เพิ่นอยากมาทักทายเนาะ อ่า
เห็นแม่ค้าหน้าตาดีเป็นจักชื่อช่วย
แม่น
โอ้
อืม
โดยโดยโดย
ว่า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 ในนามส่วนตัวอีกจักเนาะ
เออ
<laughs>
โดยบุคลิกส่วนตัวเราโดดไปเห็นแม่ค้าสีงามๆโลดโอ้ไปซื้อซอยก่อนว่านะ
เออ แหม แสดงว่าเคยเดะนี่เนาะ
อ๋อ ประจำสิ
<laughs>
เออหยอกเว้านัวม่วนไปเนาะ
แม่น
อยู่ไหนาตากร้าก็เฮ็ดประจำแล้วน้องเนาะเฮ็ดทุกปี
คืออัน
แม่น เฮ็ดคุปี เป็นอาชีพหลักเลยอะชาวนา
อื
หลักเลยเนาะ
เนาะ
ม
แม่น
เคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยอยู่ปะ
เคย
อ๋อคุมื้อนี่ก็คิดอยากไปอยู่ว่าหรือว่าอยากเวียกอยากงานแถวบ้าน
ก็คิดอยากไปอยู่แต่ก็บ่พอสิได้ไปเดะ
อืม
เบิ่งรั้วเบิ่งสวนไปซี้แหละ
อืมช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโดย
แม่น
คือคือที่ผ่านมาก็เคยไปบ่เนาะไปทางเงินทางฝั่งไทย
โดย
เคยไป
อืมเคยไปอยู่
แม่น
คืออืมหลังจากที่เลิกลากับสามีนี่ก็ยังบ่เคยไปไทยบ่หรือบ่เคยไปมาเลย
ยัง ยังบ่ทันได้ไปเทื่อ
โอ้ ไปจักเทื่อเนาะมีแต่อยู่บ้าน
แม่น
อืม
ถือว่าหาเงินหาคำทางบ้านเฮาพี่เลยเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยโดยคือว่าเป็นผู้หน้าตาดีเพิ่นว่ามีบ่มีหนุ่มมาโอ้มาลมเนาะ
<laughs>
ว่าเนาะ
อืม
หนุ่มโสดเฮานี่ตาบ่ถึงบ่หนุ่มโสด
อืม
อืม
แต่เปิดใจมานี่มีแล้วบ่คนมาทักมาโอ้มาลมมาคุยนะ
ก็มีคนทักมาอยู่เดะล่ะแต่ก็ขอโอ้ลมไปก่อนจั่งซี้
อ๋อ
ยังบ่ได้สนใจไผเป็นพิเศษเออ
อื ม อื ม
ก็พอมีอยู่ในปัจจุบันนี่เนาะ
แม่น
ก็มีหลายคนอยู่
โดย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 อยากจะเป็น เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เลยโทรมาคุยเนาะ
โดยแม่น
เอฟ ซีทางใดหลายที่สุดนะลาวไทยหรือต่างประเทศ
ไทย
อ๋อส่วนหลายบ่าวไทยอื
แม่น ย้านถูกตั๋วอยู่
ม
เห็นหลาย
อืม
โอ
อืม้
คือว่าน้องก็เคยเคยเบิ่ง YouTube คือกันหมด
แม่น เบิ่
โอ้ติดตาม
อื
งอยู่
คือกันเนาะ
ม
โดย
ส่วนหลายเห็นก็มีแต่ว่า
โดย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 
เพิ่นมาแล้วก็เห็นตัวทางสาวอื่นเนาะ
แม่น
ย้านถูกเฮาว่าซั่นซะ
แม่น
อืมยันถึกของปลอมบ่
จั่งใดก็
<laughs>
โดยโดย
กระแสกำลังมาแฮงเนาะบ่บอยตอนนี้เนาะ
แม่นกระแสความมาแฮงทองปลอมพี่น้อง
จั่งใด เอฟ ซี เฮาคันเข้ามาก็ให้เป็นคนจริงใจแหน่เด้อเนาะคันสิว่ามาหาน้องก็ได้
โดย
ก็คือน้องเพิ่นว่าก็มีสติก็ดีแล้วเนาะ
อืม
แม่น
คือว่าคนเฮาเข้ามาก็มีหลายรูปแบบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นมีหลายรูปแบบ
แม่นมีหลายรูปแบบคือบ่ปล่อยก็มีของปลอมของยาวนำปัจจุบันนี่ก็คุมื้อนี้กันเนาะ
แม่น <laughs>
ก็มีสติก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพื่อเฮาจะได้สร้างครอบครัวเทื่อใหม่ก็ต้องมีสติต้องตัดสินใจคักๆเนาะเพื่อบ่ให้มันพลาดพลั้งอีกเด้
อืมทางน้องเพิ่นก็บ่อยากพลาดเนาะ
แม่นแหละ <chuckles>
อ๋อเคยพลาดครั้งหนึ่งเลยก็ต้องครั้งนี้ต้องแบบเอาให้มันมั่นใจผูก
ศึกษาให้ดีๆว่าซั่นซะ
มัด แม่น
แม่น
แม่นก็มีบทเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
โดยโดยโดยจักว่าค่าดองสิแพงอยู่บ่จ๊ะผู้งามปานนี้เนาะ
อ่า
โอ้ย <chuckles> อันนี้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันเองเนาะอันบ่รู้นำ
อืม
หรือว่าเป็นเอฟ
ว่าเรื่องขนมอยู่เนาะมีแต่ถาม
ซีทางฝั่งไทยเพิ่นสนใจอยากร่วมอยากคุยก็คุยได้ร่วมได้เนาะ
แม่น คุยได้ลมได้
อืม
อันนี้ก็สิขออนุญาตถามไว้น้องเนาะ
แม่น
ถ้าเว้าเข้าใจกันแล้วถือคอกันนี่ให้ไปอยู่ทางฝั่งไทยก็ไปบ่เนาะถ้า เอฟ ซี ทางพุ่น
ไปอยู่พู้นบ่ได้เดะ
บ่ได้เนาะ
แม่น ถ้าแบบไปเยี่ยมไปยามนำเดือนสองเดือนอะ พอได้อยู่
โอ้ไปๆมาๆนี่ได้
อ๋อเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาได้
แม่น
มาแต่ว่าหลักๆแล้วเฮาอ่าอยู่
อ๋อ
อยู่พี้
พี่เนาะ
แม่น
อยู่กับน้องเพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงทั้งแม่ทั้งอยู่
อืม
อืม
พี่เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกสาวหลา
อืม
เพราะว่าอ้ายน้องทุกคนนี่ก็มีครอบครัวหมดแล้วบ่หรือว่ายัง
แม่น มีเบิดซุคนแล้วเรือนไผเรือนมันแล้วตอนนี้
อ๋อเงินไปเฮือนมันเหลือแต่เจ้าอยู่นำ
แม่น
คือว่าครอบครัว
ง่ายแต่เจ้า
อืม
ที่อยู่คุมื้อนี่เป็นครอบครัวของเอื้อยบ่คือไปได้
อันทางน้องนี่เป็นอันผู้อยู่ดูแลพ่อแม่สิบ่
แม่น
อืม
อืม
เนาะ
เพิ่นให้ลูกสาวหลาดูแล
<chuckles>
เออๆๆเนาะ
แม่นแล้วล่ะ
ถ้าผู้ใดอยากสมัครเป็นแฟนเพิ่นก็ต้อง
อืม
รีบ
แม่น
<laughs>
<laughs> ด่วนเนาะบ่อยเนาะ
ด่วนด่วน
เออ
ถ้ามาทีหลังบ่ได้โอ้ยน้องเขามีผู้บ่าวแล้วอย่างขั้นอย่างซี่บ่ได้เลยเนาะ
แม่นแม่น
มันต้องรีบก่อนแล้ว เอฟ ซี ตัวใดต้องใจเกินร้อยฮะ
มาเสียใจได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หน้าตาดียันมีคนจองไว้
แม่น
อืม
เฮาลงคลิปไปนี่ยันจวดอยู่นะ
เอ๊
ดู
<laughs>
คือเฟซคือหยังน้องกลิ่นอยู่บ่
ก็เล่นอยู่
อืม
เฟซเป็น LINE
เลยเลย
LINE ก็ดินบ่
แม่นเล่นเฟซกับ LINE
อื
ก็ก็ได้ดินก็ยังได้แจกคือเก่าอยู่เนาะ
ม
แม่นก็
โดยโดยบางเทื่อ เอฟ ซี ทางทีมงานเราสนใจเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่นเพิ่นได้เยอะ
อืม
เพิ่นอยากได้อยากหยังก็สิได้
เฮาก็สิคัดกรองให้
เนาะหลังไมค์เราจังขอ
โดย
แม่นหลังไมค์ยัง
น้องเพิ่นเลย
โดย
ขอไว้กับน้องเพิ่นเพื่อ เอฟ ซี อยากได้
แจกให้เพิ่นเนาะบางเทื่อเพิ่นจะทักมา
แม่น
ตามความคุ้นเคยเนาะ
เด้อ
โดย
จากกับน้องเพิ่นก็ทักมาพี่น้องเอ้ย
ว่าจะทักเข้ามาแบบว่า บ่แม่นชู้แม่นแฟนก็ทักเข้ามาแบบฮักแพงเนาะนี่ก็ได้
โดยแบบอ้ายน้องจั่งซี้ก็ได้นะ
เนาะ โดย
อ๋อ
ตามความรู้จักลึงเคย
ถ้าสมมุติว่า
เออ
สมมุติว่า เอฟ ซี ไทยอยากมาเยี่ยมมายามเนี่ยพอมาได้อยู่บ่
ก็ยินดีต้อนรับเสมอเลยมาเยี่ยมมายามได้
อ๋อ เด้อเด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ย
ก็สิพอมีไก่ต้มให้เพิ่นกินอยู่บ่
อุ๊ย มีแต่ไก่น้อยเลยล่ะ <laughs> ยังบ่ทันใหญ่ต้องไปหาซื้อ
อืม
อ่าเนาะ
ทางอื่นมา
อืม
นี่ก็บอกเผื่อไว้ว่าจังซะเนาะ
<laughs>
เพื่อเพิ่นมาไกลเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
โดย บางทีพอได้ฝากท้องใน เอฟ ซี เฮาหั่นนะ
ถามมีไก่มาให้ต้มก็สิน้องก็สิคั่วเป็นอยู่บ่เนี่ย
อุ๊ยบ่เคยคั่วเดะล่ะเอาจริง
เลยเลยเลย คันบ่เคยก็สิเอามาให้ลองมาเล่นน้องบาบอยเนาะ
อืม
แม่น
<laughs>
สิได้ซิมฝีมือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อ
แต่ปกติแล้วก็เคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ่
เออเออ
ก็เคยแต่ก็สลับกันเอื้อยแหน่แม่แหน่เปลี่ยนกันเฮ็ดจั่งซี้แหม
อื ม
สำหรับเมนูน้องมักเฮ็ดนี่ มีมีเมนูหยังแหน่ที่ถนัด
ก็ ถ้ามีหยังในตู้เย็นเพิ่นว่าเออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ด
แกงหน่อไม้เหรอ
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆแต่ละมื้อ
อืม ขัวเป็ดเฮ็ดไก่ว่าไป
ว่า
<laughs>
ว่าเฮ็ดได้เนาะเนาะถ้า
พอได้
ถ้าถ้ามีอาหารจะให้ปรุงแต่งก็พอปรุงแต่งได้
โดย
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาสิพาบาบอยมาชิมฝีมือน้องคนงามเพิ่นเนาะบาบอย
<laughs>
เออ
เมนูหยังบ่บ่อย
โดยโดย ฮะ
เมนูหยัง
โบและเดี๋ยว
เนาะ
ครูจัดให้
ว่า
แกงหน่อไม้
โอ้
อ่า
เออแกงหน่อไม้อะ
ยเนาะ
ตอนเที่ยงแม่นแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งเนาะ
โอ้แม่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ก็มาน้ำลายหยาดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ
เฮ้ย <laughs> ยังบ่ทันได้กินข้าว
้
ตอนนี้ก็กินง่ายๆเลยเนาะ
อ่ะนี่ เออ
คือทางนอกนี่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ซะ
กินแต่เที่ยงพู้นแหละ
อ๋อ
อืม
ได้หยัง
ได้ยังน้องกินกัน
ลาบซี้น
บ้า
เฮ้ย
คือแซ่บแท้
บ่ไม้บ่ได้แซ่บบาดนี้
ว่า เฉพาะน้ำลายตัวเลยวียังเหือหยดหยด
<laughs> มีงานดองเด้ในบ้าน
เอา
ก็เลยได้รับซี้นมากิน
อืมเมื่อคืนนี่ไปเต้นระบงบ่เจ้านะ
นอนนา
นอนนาเลี้ยงไก่โอ้
บ่ได้ไป
เนาะ
โห
ย้อนสาเหตุนี้จ้าจังบ่ได้พ้อหนุ่มๆเนาะ
แม่น
<laughs>
หนุ่มๆในบ้าน
บัดไปหาอยู่เฮือนแบบว่ามีแต่อยู่นะ
แม่น
ห่วย
แม่น อยู่ อยู่นาหลายกว่าเดะ อยู่เรือนก็เมือนอนแล้วก็มานาคือเก่า
อืม อืม
โอ้แบบค่ำแล้วเมื่อนอนพุ่นบ่น้องคือว่าได
แม่น บางมื้อเมือนอนเรือน
โอ้เป็นบางมื้อซื่อๆเนาะ
แม่น
คือยามมีเทศกาลนั่นนี่ก็สิได้เมื่อแหละเนาะ
แม่น
คือมีบุญตอนแรกในเมื่อบ่
ก็ว่าสิเมืออยู่หั้น คือสิบ่ได้ไปหลิ้นดอก
อ่าเอ้า
เรียกว่าเมื่อเต้นระบงเนาะ
ย้านว่ามันหนาว อู้ บ่ไปเต้นรำวงน่ะ
เต้นบ่เป็นว่า
โอ้ย บ่เป็น <laughs> บ่รู้ความสิเต้นน่ะ
<laughs>
เนาะ
ทางน้องมันก็บ่มักดินบ่เกี่ยวปานใดเนาะ
โดยพี่น้องเลยนะทำไผฟ้อนนี่ก็เป็นอยู่ดอกฟ้อนรำวงเนาะเนาะ
<laughs> ก็ต้องลองแหละ ลองฟ้อนเบิ่งสิแหม
โอ้ ต้องลองเนาะ
อืม
น้องเพิ่นมักแต่เต้ยโศก
โอ้
<laughs>
จังหวะนี้
ก็ตื่นสูงก็ว่า
โอ้ย
เออพี่น้องเลยเนาะเราบอยเพิ่นเว้าเนาะโอ้ เอฟ ซี เฮานี่อารมณ์ดีเลยยิ้มเลยนะได้ได้ได้พี่น้องเนาะเราบอยเพิ่นก็มีหลายบุคลิกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเว้าให้หัวก็ได้
ไว้ให้อัดซึ้งก็ได้เนาะ
เว้าให้ไห้ก็ได้ว่าจักเราบอยนี่เนาะ
เด้อ
อ่า
<laughs>
บ่ดอก ลุงจันทร์คือบ่เว้าเลยนี่
บ่เจ้าเว้าได้ยากนะ อ่า
ก็พอแล้ว
ลุงจันทร์นี่แนมหาแต่ไก่นะนี่จะกินต้มไก่
<laughs>
หลายผู้ที่โทรมาลมมาคุยกันเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะเนาะคือฝั่งลาวเฮาก็บ่มีจักสายเลยบ่คือไปได้
แม่น ก็มีผู้หนึ่งทักมานี่
โอ้เป็น เอฟ ซีทางฝั่งลาวเฮานี่เนาะ
อืม
แม่น
คือเพิ่นเฮ็ดน้องก็จาก YouTube คือกันผู้ที่เพิ่นทักมา
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้น
ที่เพิ่นโทรมานี่เห็นหน้าเห็นตาอยู่บ่แต่ละคนเปิดกล้องคุยอยู่บ่หรือว่าจังได
เขียน ส่วนหลายก็สิแบบพิมพ์หนังสือคุยกันจั่งซี้แหม
อ๋อพิมพ์ไปนะ
โอ้ส่วนหลายแชต
แม่น
แชทแชทแชท
หากัน
แม่น
แบบว่าโทรเปิดกล้องนี่มีอยู่บ่
อือ
ตั้งแต่ YouTube เข้ามายัง
ก็ผู้หนึ่งแต่กี้โดย
อ๋อ
แต่มีแต่น้องเปิดผู้เดียวเดะ
เว้าแต่กี้นี่คือหึงแท้
<laughs>
โอ้แต่โดนแล้วเนาะ
หลายชั่วโมงแล้ว <laughs>
โอ้หลายชั่วโมงแล้วโอ้
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยจ้ะ
คือว่าหลายชั่วโมงสิพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่เพิ่นก็บ่เปิดกล้องเดะ
อืม
อยากเห็นแต่ทางน้องคนเดียว
แม่น
อ๋อ
โอ้แบบเพิ่นโทรมาให้น้องเปิดกล้อง
แม่น
โอ้เพิ่นน่ะมีแต่ดูความงามของน้องซื่อๆ
<laughs>
อันนี้แหละจึงน้องจังอันบ่
เลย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 พี่น้องเอ้ย
ตัดสินใจเนาะ
แม่น ก็โอ้
แม่น
บ่ได้มา
โอ้ลมไปก่อนจั่งซี้นะ
โดย
ถ้าสมมติว่าเจอคนถูกใจนี่ให้โอกาสเพิ่นเฮิงบ่ที่ว่าตกลงปรงใจกันนี่สมมตินะ
เนาะถ้าเป็นไปได้ก็จะคุยเป็นปีพู้นน่ะเออศึกษากันเด้เนาะเออคุยลำมื้อสองมื้อคบเลยว่าซะโอ๊ยเนาะ
โอ้ บ่
<laughs> ไวเกินไปเนาะ
<laughs> เนาะ
บ่ ว่าว่าห้าหกเดือนนี่ก็พอได้อยู่บ่สมมตินะนะ
นั่นก็
เป็นตก
อาจจะเป็นไปได้เดะ
อื มต้องคุยกันไปก่อนอะไรเนาะ
แล้วแล้วแต่คุยกัน
แม่น
แนใดก็ได้
ว่าซั่น
แม่น ต้องคุยก่อน
อืมคุยกันเข้าใจกันค่อยว่ากันที่หลังตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
ก็คือว่าแล้วคนเฮาคันมันได้ร่มได้คุยคุมมือกันแน่นอนเนาะบ่บ่อยก็ต้อง
แม่น
ก็ ความเข้าอกเข้าใจกันมันก็สิเกิดขึ้นเนาะ
แม่น
เนาะ
สิมีมาพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาได้ร่มได้คุยได้เว้ากันประจำ
อืม
ถ้าโดนๆเทื่อนึงก็คือว่านั่นแหละ
จากเกลือก็สิกลายเป็นน้ำตาลนะบัดนี้
แม่น
อ่า มีคำหวานออกมาแล้ว
แม่น
<laughs>
เลยเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถ้าสมมุติ เอฟ ซี ทางทีมงานก็โทรไปคุยกันได้คือกันเนาะน้องเนาะ
แม่นก็ได้
ตอนนี้ยังเปิดเนาะ บางอย่างก็เปิด
แม่น
คือว่าตอนนี้ก็ยังเปิด
ไฟเขียว
อืม
ไฟเขียวอยู่
โดย
อืม คันว่ามีไฟแดงสิสิไปบ่ได้เนาะบ่บ่อย
แม่นยันอุไปแล้วมันรถมันชนกันรถแล้วบัด
เลยเลย
เจ้าก็อยากไปข้อยก็อยากไป
บ่ได้ได้เนาะ
แม่น
เออ ดีครับทักมาหาน้องเพิ่นได้เป็นเอาไว้ถ้ามีความสนใจจะโอ้อยากลบเนาะบ่บ่อย
แม่น
เฮ็ดก็เพิ่นก็สิแจกให้ ไลน์ ก็สิแจกคือกันบ่เนาะ
แม่น
แม่น
แจกถึงใจเพิ่นเลยให้
เลยเลยเลย
เออ
เนาะ
แจกทั้งใจเลยนี่
อืม อืม
ตั้งใจเนาะ
ฟังเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ
โดยโดย ขออนุญาตถามเพิ่นว่าว่าสุดท้ายนี่สาวลาวเปิดใจนี่เปิดแบบลิ้นๆซื่อๆคือเปิดแท้หรือบ่ได้ซั่น
อุ๊ยเปิดแท้แหละอืม
โอ้คือน้องนี่เปิดแท้หาคนคุยแท้เนาะ
แม่น แม่น
อยากได้แฟนแท้ๆ
แม่น
โอ
แบบนั้นเลย
้
หาคนรักแท้ๆเลยนะ
อืม อืม อายุบ่สำคัญ
แม่น ก็ขอโอ้ลมไปก่อนใช่ไหม
อื
แต่ว่าขอลมขอคุยซะก่อนเนาะ
ม ประมาณเจ็ดสิบหรือบ่ต้องมานะพี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs>
สี่ห้าสิบนี่พอไหวอยู่
โดยโดยโดย เนาะ
สี่ห้าสิบลงมาเสีย
โดย ทักได้คุยได้เนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนนั่นแหละบ่แม่นว่าคุยปุ๊บปับแล้วอยากได้ปุ๊บปับแล้วมันเป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องโอ้ลมกันไปก่อนเนาะ ก็ต้องให้โอกาสน้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย
ต้องเบิ่งเหตุเบิ่งผลเนาะบ่บ่อย
แม่นเบิ่งเหตุเบิ่งผล บ่แม่นคุย สองสาม มื้ออยากได้น้องไปอยู่นำรถมันบ่เป็นมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นไปบ่ได้
ที่ผ่านมาก็นี่ก็บทเรียนกันยิ่งใหญ่เตียวเนาะบ่บ่อยเนาะเคยเห็นเนาะ
แม่น โดยโดย
ก็ว่าว่ามั่นใจแหละพี่น้องเอ้ยก็สุดท้ายก็ยังพลาดคือกัน
แม่น
ก็คือการคือน้องเพิ่นว่าก็เป็นก็มีเหตุผลคือกันเนาะเพิ่นก็ขอคบขอคุยไป
แม่น
สักพักหนึ่งสักก่อนเพิ่นว่าจึงตัดสินใจทำกัน
แม่นสักพักใหญ่ๆ เด้อ
ถ้าว่าแบบไวนี่ก็บ่อยากโอเคเนาะเนาะ
โดย
อย่ามันเป็นคือเก่า
โดยโดยโดย
อืม
เห็นว่าหลายเนาะ
พลาด
อืม
อ่าทางใดว่าได้ทีมงานเฮา
อ่ะว่าได้
วันนี้ได้พิมพ์มาเราก็คุยกับน้องเพิ่นก็โดนพอสมควรแหละ
อ่า โดยเนาะ
โดยก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะ
แม่น
โดยก็สิได้เอาสำนี้ไว้มื้อหน้าถ้ามีโอกาสมีเวลาก็สิได้มาโอ้มาลมกับน้องคนอีกเนาะบ่าวบอย
โดย
โดยเจา
น้อง้ น้องเพิ่นก็ว่างตลอดอยู่แล้วว่า
เป็นบางมื้อเดะบางมื้อก็บ่ได้อยู่นา
บางมื้อ อยู่ไสจ้ะ
ไปทางอื่น บางมื้อไปหาขุดกะปูขายพู้นป่าพู้นน่ะ
โอ้ไกลบ่มันคือกระปูน
นาอ้ายพู้นเดะอยู่ป่าอยู่ดงพู้นน่ะ
คันว่า
โอ
เนาะ
คันว่ากับผู้ค่ายเพิ่นได้เนาะห้วยทรายเพิ่นได้เนาะ
้
แม่นทางพู้นน่ะ
ไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
อ่ะจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะที่น้องเสียสละเวลา ให้ทีมเฮา
กัดมีขา
โดย
มาโอ้ลมนำเนาะ
เนาะ
โดย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิทีมงานเฮาก็สิขอจบก่อนเนาะ
โดย
เจ้า
อ่าจะได้ กลับเมื่อก่อนว่าซั่นซะ
เจ้า
อ่ะจังใดขอขอบมุกขอบใจหลายๆอ่ะขอกล่าวคำ
สบายด
โดยและ
ว่าสบายด
ี
สบายดีสีบายดีโดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาคุยกับสาวน้ำผลสาวไม่ห้างน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาทางไห้ทางนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่บอยก็ได้มา โอ้มาลมให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยนั่นแหละเนาะหรือว่า เอฟ ซี ต่างประเทศก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าสนใจสาวโสด สาวไม่ห้างน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ ติดต่อเข้ามาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่บอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ให้เป็นกำลังใจทางบ่บอยแน่เนาะมื้อนี้บ่บอยก็ได้มีโอกาสเข้ามาหานักน้องเพิ่นเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคนโดย